วันนี้เช่นเดิมนะคะ2คันนี้นะคะเราจะมีการสาธิตอบโอโซนนะคะพ่นไอน้ำขจัดฆ่าเชื้อโรคที่เกาะฝังลึกในช่องแอร์นะคะให้กับคุณลูกค้าได้ชมด้วยนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะวันนี้เรามา2สไตล์เลยนะคะคันแรกเป็น Mitsubishi Triton นะคะเป็น Triton เครื่อง 2.5 นะคะคันนี้จะเป็น GLX นะคะรถใหม่ไมล์น้อยปี 2019 นะคะ อีกคันหนึ่งนะคะจะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะคันนี้เครื่อง 2.5 ตัว E ปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้มาแนะนำรถนะคะ2รุ่น2รูปแบบให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เราให้ดูคันนี้ก่อนนะคะไททันนะคะเครื่อง 2.5 GLX นะคะรถสวยๆเลยนะคะ
วันนี้เป็นรถใหม่นะคะ รถปีใหม่ๆเลยนะคะ เป็นกระบะแคป ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ รถสวยมากๆเลยนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ทักไลน์หรือว่าเบอร์โทรฝากทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตอบกลับโดยด่วนเลยนะคะ คุณลูกค้า
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมการสาธิตนะคะพ่นไอน้ำขจัดฆ่าเชื้อโรคในช่องแอร์นะคะ อันนี้นะคะเราจะเป็นการสาธิตนะคะพ่นไอน้ำให้กับคุณลูกค้าได้ดูว่ารถที่โชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะทุกคันนะคะเรามีการพ่นไอน้ำฆ่าเชื้อโรคนะคะขจัดคราบไขมันในห้องแอร์ช่องแอร์ด้วยนะคะ เรียกได้ว่ารถใหม่ๆนะคะเราก็ต้องทำการขจัดคราบไขมันในห้องแอร์ให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะทุกช่องแอร์เลยเพื่อที่ว่าคราบไอน้ำเนี่ยจะพ่นเข้าไปนะคะให้ถึงช่องแอร์แล้วดันคราบสิ่งสกปรกออกมานะคะ
ขจัดกลิ่นนะคะ ขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในช่องแอร์นะคะ เพื่อสุขอนามัยของคุณลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วนะคะเวลาคุณลูกค้ากินอาหารนะคะที่บนรถนะเราควรทำแบบนี้นะคะทุกๆ6เดือนหรือถ้าช้าสุดก็คือ8เดือนนะคะ จะได้ฟอกอากาศใหม่ๆเข้าไปให้กับรถเรานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งนะคะ ทุกคันของเรานะน้องโมนา เราทำความสะอาดให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราทำความสะอาดช่องแอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการอบโอโซนนะคะ การที่อบโอโซนของเรานี้นะคะ จะเป็นการที่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ให้แรงสุดนะคะ แล้วก็อบ ฟอกอากาศนะคะ จากโอโซนเนี่ยเข้าไปถึงช่องแอร์นะคะ แล้วก็จะฟอกอย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 25 นาทีเลยนะคะ
เราฟอกเพื่อให้อากาศภายในห้องโดยสารนะคะ สะอาดบริสุทธิ์นะคะ อันนั้นคือเครื่องฟอก
อบโอโซนใช่ค่ะ
เครื่องอบโอโซนถ่ายให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะคะ เพราะว่ามันต้องปิดห้องโดยสารนะคะ
ใช่ เพราะว่าเราจะต้องสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วเราต้องปิดห้องโดยสารนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ จะได้ฟอกอากาศใหม่ๆนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ เท่ากับคุณลูกค้าซื้อรถกับเรานะคะ ได้รถใหม่นะคะ ไม่น้อย แล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์ด้วยนะคะ
การทำความสะอาดนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการซื้อรถมือสองนะคะ เราดูแลให้คุณลูกค้าทุกขั้นตอนนะคะ เหมือนเราใช้เองเลยนะคะ น้องมูนา
ใช่ค่ะ เราต้องดูแลให้คุณลูกค้าเหมือนว่าเราเป็นคนใช้รถเองนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าเก่าหรือคุณลูกค้าใหม่นะคะ ถ้าอยากพ่นไอน้ำหรืออบโอโซนนะคะ เข้ามาที่โชว์รูมเราได้เลยนะคะ เราให้ดูด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังของ มิตซูไททันเครื่อง 2.5 GLX คันนี้นะคะ รถสวยๆเลยนะคะ ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆเลย ไมล์อยู่ที่ 17,000 กิโลเท่านั้นนะคะ
วันนี้เรานำเสนอรถใหม่นะคะ รถกระบะปีใหม่ๆ ไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ขอเชิญติดต่อเข้ามาได้นะคะ ฝากเบอร์ทิ้งไว้หรือว่าจะฝากหรือจะทักไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราติดต่อกลับโดยด่วนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ รถใหม่เนี่ยผ่อนไม่แพงด้วยนะคะ ผ่อนที่ 8,000 นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ
ราคาถูกนะน้องมูนา ราคาเราขายไม่ถึง 400,000 นะ
ใช่ค่ะราคา
รถปี 2019
ใช่ค่ะ รถปี 2019 เราขาย 399,000 บาทนะคะ ย้ำนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะคะ เรียกได้ว่าซื้อรถแถมสุขภาพอนามัยนะคะ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคอบโอโซนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้รถสภาพดีๆ ปีใหม่ๆไปใช้นะคะ มีรับประกันศูนย์บริการด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ คันนี้ยังมีอยู่ในรับประกันศูนย์บริการนะคะ 1 ปีหรือไม่ใช่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ ไททันคุณลูกค้าเครื่องเนี่ยโอ้โหสวยมากๆเลยนะคะ หน้าเครื่องไม่มีถูกถอดแต่อย่างใดเลยนะคะ คุณลูกค้าบางท่านกลัว เราขายรถถูกทำไมถึงเราขายถูกจัง เพราะมันรถปีใหม่เราที่เรานะคะ เน้นค่ะยังไม่พอนะคะ ได้รถใหม่ได้อากาศที่สดชื่นนะคะ เรายังแถมแม็กใหม่นะคะ ยางใหม่ปี 20 ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ
นี่คือสภาพเดิมๆของรถที่ศูนย์บริการเลยนะคะ สภาพใหม่เลยนะคะ คุณลูกค้า ซื้อราคาถูกกว่ารถใหม่หลายแสนเลยนะคะน้องโมนา
หลายแสนเลยค่ะ นี่นะคะเราแถมแม็กเวลนะคะยางใหม่ให้กับคุณลูกค้าด้วยแบบหล่อๆเท่ๆไปเลยคุณลูกค้าได้ราคานี้นะคะแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะคะหรือว่าทัก inbox มาสอบถามเราได้เลยนะคะ
รายละเอียดรถคันนี้หน่อยน้องโมนา
ได้ค่ะย้ำนะคะ Mitsubishi Titan นะคะเครื่อง 1.5 เครื่อง 2.5 นะคะ ตัว GLX นะคะปี 2019 นะคะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะย้ำนะคะ 399,000 บาทผ่อน 72 งวดนะคะงวดละ 8,000 นิดหน่อยเท่านั้นนะคะโปรโมชั่นของเรานะคะเช่นเดิมนะคะออกรถ 900 บาทจบทุกอย่างเลยนะคะย้ำนะคะออกรถ 900 บาทเท่านั้นนะคะและเรายังแถมบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะณวันรับรถนะคะเราล้างสีอบโอโซนให้อีกครั้งหนึ่งฟอกอากาศภายในรถให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าซื้อรถกับเราได้คุ้มๆกันไปเลยนะคะ
ลูกค้าท่านใดหารถกระบะนะคะ ปีใหม่ๆไม่น้อยนะคะ ขอเชิญคันนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นมิตซูบิชิไทรทันเนาะ
ใช่ค่ะ
ปี 2019 นะคะ คุณลูกค้า
ไททันปี 2019 ผ่อน 8,000 นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ
เอกสารพร้อมส่งมาให้เราดูก่อนก็ได้นะคะ ทำไฟแนนซ์จัดสัญญาเรื่องผ่านท่านใช้เงินณวันจองแค่ 900 บาทเท่านั้นนะคะ
เอกสารง่ายนะคะไม่ยุ่งยากนะคะเอกสารมีแค่บัตรประชาชนนะคะทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนและหนังสือรับรองเงินเดือนแค่นั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัตินะคะประวัติดีเครดิตดีนะคะผลอนุมัติไวภายใน3ชั่วโมงด้วยนะคะ
ค่ะรถบ้านสมชายของเราอยู่คูซ้ายมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ inbox ทักมาได้เลยนะคะ รถกระบะไมล์น้อยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ มีรับประกันศูนย์นะคะ
คันนี้นะคะยังอยู่ในการรับประกันศูนย์นะคะ 100,000 กิโลหรือ3ปีเลยนะคะที่ศูนย์ มิตซูบิชิรับประกันนะคะ
ค่ะท่านใดชอบมิตซูนะคะ คันนี้ไททันเนาะ
ใช่ค่ะไททัน
แต่ถ้าไม่ชอบไททันสาวกนิสสันเชิญคันนี้ค่ะ
คันต่อไปนะคะเป็นนิสสันนาวาร่านะคะคันนี้เครื่อง 2.5 VGS Turbo นะคะหรือว่าจะเป็น 2.5 ตัว E นะคะเป็นสีส้มนะคะสีสวยๆเท่ๆเลยนะคะ
ส
คันี
ยอดฮิตของนิสสัน
ยอดฮิตค่ะ คันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการสาธิตนะคะพ่นโอโซนให้กับคุณลูกค้าดูอีกรอบนึงนะคะพ่นไอน้ำนะคะขจัดฆ่าเชื้อโรคให้กับคุณลูกค้าดูอีกรอบนึงเบื้องต้นลูกค้าบางท่านนะคะยังไม่เคยเห็นนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการสาธิตนะคะพ่นไอน้ำให้ดูนะคะ
นิสสันนาวาร่า NP 300 นะคะ 2.5e ปี 2019 นะคะ เหมือน รถป้ายแดงมาจอดอยู่ที่โชว์รูมเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คันนี้ไมล์น้อยกว่ามิตซูไททันอีก คันนี้ไมล์ 15,000 กิโลเท่านั้นนะคะ
15,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า เหมือนขับรถป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ รถสวยมากๆเลยค่ะ
รถสวยไม่พอนะคะ ราคาก็พิเศษเช่นเดียวกันนะคะ
ราคาแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า
สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามาใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะกำลังทำการสาธิตพ่นไอน้ำนะคะขจัดฆ่าเชื้อโรคที่เกาะฝังลึกถึงตู้แอร์นะคะ อันนี้เราจะทำการพ่นเชื้อโรคออกมานะคะ เพื่อที่ว่าให้เชื้อโรคอันนี้ค่ะ กระจายออกมาข้างนอก แล้วเราก็จะอบโอโซนนะคะ เพื่อฟอกอากาศให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะ
ขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ในช่องแอร์นะคะคราบ น้ำมันไขมันต่างๆนะคะที่ ไป อัดแน่นอยู่นะเวลาเรารับประทานอาหารอย่างเงี้ยค่ะในรถ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ
ใช่ค่ะที่สำคัญนะกลิ่นอาหารภายในรถนะคะ อันนี้เราจะดูดซึมเข้าไปถึงตู้แอร์เลย ถ้าเวลาเราพ่นไอน้ำแบบนี้นะคะ เราจะได้สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราทำการพ่นไอน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวเราก็จะอบโอโซนนะคะ ภายในนี่เป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหน้าเป็นเบาะผ้า เขาเรียกว่าผ้าอะไรนะคะ
สักหลาด
สักหลาดเป็นผ้าสักหลาดนิ่มๆนะคะ แล้วก็ ภายในนี่สวยใสเรียบหรูมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ 6 เกียร์ด้วยนะคะ
ค่ะเราให้ดูเครื่องอบโอโซนนะคะน้องโมนา
ใช่ค่ะ เครื่องนี้เราซื้อมาแพงมากเลยนะคะ แล้วเราก็อบให้กับรถทุกคันที่โชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ แต่ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอปิดก่อนนะคะ เวลาเราเสียบปลั๊กนะคะ อบโอโซนเราจะต้องสตาร์ทรถและเปิดแอร์ให้ถึงที่สุดเลยนะคะ เพื่อที่ว่าอากาศจะได้ฟอกนะคะ ให้กับรถใหม่ๆของคุณลูกค้าเลยนะคะ
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะรถบ้านสมชายคูซ้ายมีนบุรีกำลังนำเสนอรถกระบะปีใหม่ๆไม่น้อยนะคะ วันนี้เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 นะคะเครื่อง 2.5e ปี 2019 ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะฝากทิ้งเบอร์ฝากไลน์หรือว่า inbox เข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเราติดต่อกลับนะคะ
วันนี้นะคะเราเอาใจคนที่รักรถปี 2019 นะคะ เป็นรถใหม่ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรหาเราได้เลยนะคะ หรือว่าทัก inbox มาหาเราได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราซูมให้ดูใกล้ๆนะคะดูความสวยของ รถกระบะนิสสันคันนี้นะคะนาวาร่า NP 300 นะคะ
สีนี้จะเป็นสียอดฮิตมากๆเลยนะคะ
ใหม่ใหม่เหมือนป้ายแดงป้ายแดงมาจอดที่โชว์รูมเรานะคะวันนี้
ใช่ค่ะ พอๆกับป้ายแดงเลยนะคะ วิ่งน้อย รถสวยนะคะ ทุกอย่างนี่เป๊ะหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรืออะไรนะคะ เป๊ะทุกอย่างเลย
รถป้ายแดงแต่ว่าราคามือสองนะคะ ราคารถมือสองนะคะ คุณลูกค้าซื้อถูกกว่า 2-3 แสนเลยนะคะ
อุ้ย ซื้อถูกกว่าครึ่งนึงอะค่ะ
ค่ะ
วิ่งไป 10,000 กิโลถูกกว่าครึ่งนึงเลยนะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะส่ง
คันนี้ ใช่ค่ะ
เอกสารมาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจัดการเช็คเอกสารให้คุณลูกค้า เอกสารผ่านท่านก็ จองแค่900 บาทเท่านั้นนะคะ
เอกสารง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่เตรียมบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน statement และสลิปเงินเดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปให้ลูกค้าดูหน้าห้องเครื่องนะคะ เนื่องจากที่ลูกค้าบางท่านสงสัยว่า เอ๊ะ รถปีใหม่ปี 2019 ทำไมโชว์รูมเราขายแค่ 399,000 บาทเอง เราให้ดูเลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ ไม่มีเก็บสีแต่นิดเดียวเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆ และอยู่ในระยะรับประกันของศูนย์นิสสันนะคะ 100,000 กิโลหรือ 3 ปีด้วยนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะณตอนนี้นะคะ โชว์รูมรถบ้านสมชายกำลังนำเสนอรถนิสสันนาวาร่า NP 300 นะคะ เครื่อง 2.5 ตัว E ปี 2019 นะคะ ราคาไม่ถึง 400,000 นะคะ ผ่อน 72 งวด งวดละ 8,000 นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ออกรถกับเรานะคะ โปรโมชั่น 900 บาทนะคะ เรียกได้ว่ารถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ทั้ง2คันมาจอดที่โชว์รูมเราเลยนะคะ รถสวยรถใหม่จริงๆนะคะ เป็นรถป้ายแดงเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ออกรถ 900 บาทนะคะ แถมฟรีนะคะ อบโอโซน ล้างรถเคลือบสีนะคะ แล้วก็บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ของแถมนะคะ เราให้กับคุณลูกค้าณวันรับรถกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าผ่อน 8,000 นะคะ แต่ได้รถเหมือนมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถสวยๆ รถเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ คันนี้ย้ำอีกรอบนึงนะคะเป็นนิสสันนาวาร่า NP 300นะคะเครื่อง 2.5 ตัว E ปี 2019 นะคะคันนี้เป็นสีท็อปเลยเป็นสีส้มนะคะ ผ่อน 72 งวดนะคะงวดละ 8,000 นิดหน่อยเท่านั้นนะคะหรือราคาขายนะคะ 399,000 บาทนะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ส่งเอกสารมาให้เราดูก่อนก็ได้นะคะ เอกสารผ่านท่านใช้เงินจองแค่ 900 บาทเท่านั้นนะคะ
900 บาทจริงๆนะคะคุณลูกค้าได้โปรนี้นะคะหลายคนหลายท่านแล้วนะคะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะส่ง inbox มาได้เลยนะคะทักเบอร์โทรมาได้เลยนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะคันนี้เครื่อง 2.5 ตัว GLX นะคะเช่นเดียวกันนะคะปี 2019 เป็นรถใหม่เป็นรถเสมือนป้ายแดงเลยทุกอย่างนะคะเป็นรถเดิมๆหมดเลยนะคะที่สำคัญไม่ 17,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ผ่อน 72 งวดนะคะงวดละ 8,000 กว่าบาทนะคะราคาไม่ต่างกันเลยนะคะ 399,000 บาทนะคะย้ำนะคะ 399,000 บาทนะคะคุณลูกค้าเตรียมเอกสารง่ายๆนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนและหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ โชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะตั้งอยู่ที่ถนนประชาร่วมใจเข้าซอยข้างไปรษณีย์มินนะคะ2 กิโลเมตรจะเจอโชว์รูมเราอยู่ฝั่งขวามือหรือว่าคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0814803351 นะคะอีกเบอร์หนึ่งจะเป็น 0818151357 นะคะหรือว่าชมรีวิวของรถแต่ละคันนะคะได้ที่ช่อง YouTube นะคะพิมพ์ว่ารถบ้านสมชายนะคะเป็นภาษาไทยนะคะ คันนี้ย้ำอีกรอบนึงนะคะเป็นนิสสันนาวาร่า NP 300นะคะเครื่อง 2.5 ตัว E ปี 2019 นะคะคันนี้เป็นสีท็อปเลยเป็นสีส้มนะคะ ผ่อน 72 งวดนะคะงวดละ 8,000 นิดหน่อยเท่านั้นนะคะหรือราคาขายนะคะ 399,000 บาทนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะคันนี้เครื่อง 2.5 ตัว GLX นะคะเช่นเดียวกันนะคะปี 2019 เป็นรถใหม่เป็นรถเสมือนป้ายแดงเลยทุกอย่างนะคะเป็นรถเดิมๆหมดเลยนะคะที่สำคัญไม่ 17,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ผ่อน 72 งวดนะคะงวดละ 8,000 กว่าบาทนะคะราคาไม่ต่างกันเลยนะคะ 399,000 บาทนะคะย้ำนะคะ 399,000 บาทนะคะคุณลูกค้าเตรียมเอกสารง่ายๆนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนและหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ โชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนประชาร่วมใจ เข้าซอยข้างไปรษณีย์มินนะคะ 2 กิโลเมตร จะเจอโชว์รูมเราอยู่ฝั่งขวามือ หรือว่าคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0814803351 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งจะเป็น 0818151357 นะคะ หรือว่าชมรีวิวของรถแต่ละคันนะคะ ได้ที่ช่อง YouTube นะคะ พิมพ์ว่ารถบ้านสมชายนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ สบายหายห่วงเลยนะคะ เราขายรถในราคาถูก ยึดมั่นนะคะว่ารถที่เราเอามานะคะ เป็นรถสภาพดี 100% เลยนะคะสำหรับที่คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0814803351 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งจะเป็น 0818151357 นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากนะคะ รถกระบะปี 2019 ไมล์น้อยไว้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ออกรถ 900 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ